ที่สองกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ได้มาเที่ยวชมสวนเฮียยอด อยู่ที่ ใกล้ๆโรงโม่หินศิลาแกลงนี่แหละครับแล้วต้นนี้รุ่นนี้มี อยู่ ห้าพัน ลูกนะครับ ที่จะตัดในต้นเดือนมีนา ไม่ต้องห่วงครับมีเจ้าของหมดแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีใคร มีเท่าไหร่หรอกนะของเรา ออกก่อนออกได้ด้วยแร่ด่าง การใส่แร่ด่างทำให้มันไล่ไนโตรเจนแล้วพักตัวได้เร็วออกง่ายจังหวะแรงนิดเดียวก็ออก ยกเว้นแดดร้อนนะฮะถ้าร้อนนี่ตัวใครตัวมันพืชไม่ออกดอกเพราะพลังงานถูกคายทิ้งนี่โห ลงแร่ด่างได้แล้วฮะยอดบางๆปีนี้ดีกว่าปีก่อนไหม
ครับลงทุกอาทิตย์เลย ดีกว่าเยอะครับดีกว่าเยอะ
ตั้งแต่ใช้แนวทางของเราเนาะ
ดีกว่าเยอะครับ
เลี้ยงหญ้าปุ๋ยผสมสามอย่าง ก็ถูกตังลงด้วยไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยลูกพันกว่าสองพันด้วย
ดีกว่าเยอะมันก็ออกได้เร็วกว่าด้วย
เออใช่ ใช่
เร็วกว่าประมาณเกือบเดือนนะครับ
ใช่โอ้โหเยี่ยมเลยเกือบเดือนราคาก็คนละครึ่งครับ อ่าถ้าชะนีธรรมดาเจ็ดสิบก็กลายเป็นร้อยสี่สิบแต่จริงๆไม่ใช่อ่ะสองร้อยครับรุ่นนี้ ฮะใกล้ๆสองร้อยนั่นแหละครับเพราะตัดมีนาต้นต้นเดือนเลยเพราะผ่าดอกแต่ต้นธันวาเนาะ
ใช่ต้นธันวา
โอ้เก้าสิบวันก็ตัดแล้วชะนียิ่งอากาศร้อนๆอย่างนี้ไปไวขอให้น้ำพออย่างเดียว โอ้โหละลานตาครับติดดกดีเหลือเกิน ระยะนี้ถ้าจะแตกใบอ่อนก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกขออย่างเดียวกลัวน้ำไม่มีให้ถ้าน้ำมีให้ไม่มีร่วงเพราะเรามีตัวขยาย แบ่งเซลล์สร้างโปรตีนให้พืชคือน้ำหมักชุดน้ำหมักคันเอ็มซึ่งเป็นแมกนีเซียมและสารขยัน และสารลิกนินซึ่งเป็นฟอส โฟนิกนะฮะที่บวกมากับโพแทสเซียมซิเตรตแล้วก็มีสารกลุ่มขยันดอกดก แล้วก็มีลิกนินตัวทำให้พืชแข็งแรง โอ้โหแล้วทุเรียนอายุสามสิบปีได้ยังฮะ
เอ่อประมาณสามสิบปี
ประมาณสามสิบปีเบลเลอร์บาร่าเลย
นะ
เนี่ยครับเพียงแต่ว่าข้อเสียคือฝุ่น เพราะลงโม่หินอยู่ข้างๆแล้วก็รถนะฮะรถหกสิบล้อนี่วิ่งกันทั้งวัน แต่โชคดีคือว่าถ้าอีกสองปี ลงโม่หินเขาเลิกทำนะครับเขาก็คืนให้หลวงแล้วมีสระหลวงอยู่ข้างๆบ้านนี่เป็นร้อยไร่ลึกเป็นร้อยร้อยเมตรใช่ไหม
ครับลึกเป็นร้อยเมตร
โอ้โห อิจฉาคนที่อยู่ใกล้สระหลวงที่อยู่ถัดกันนี่เองนะครับผม ตอนนี้ติดลงโม่แต่โม่เขาดึงเอาดินเอาหินลงไปหมดก็กลายเป็นอ่างน้ำใหญ่เลย สวยครับ ตามวาระน้ำหมักก็ใช้อยู่เนาะ
ใช้อยู่ครับใช้อยู่
เออใช้ตลอด
ทุกสิบห้าวัน
เออก็ฉีดใบฉีดลูกได้หมดพร้อมกับยาแมงยาลาได้หมดทุกอย่าง เนี่ยฮะชะนีก็ต้องไว้เป็นพวงเป็นกลุ่มเงี้ยครับเดี๋ยวค่อยๆซอยลูกแพะอีกสักประมาณสิบห้าวันก็ซอยลูกแพะออกแล้ว แต่งขาด เพราะมันใกล้แล้วอ่ะ เออมันอีกสักสิบวันนี่แหละสิบห้าวันเนี่ยไม่เกินสองอาทิตย์เออเพราะว่า มันจะได้เบ่งลูกที่เหลือให้มันได้เต็มไซส์แต่ถ้าแต่งไวไปก็ไม่ได้นะครับสำหรับชะนี เพราะชะนี ถ้าไม่ เอาไว้เยอะไว้โหลดหน่อยมันจะไม่มีตัวดึงอาหารแข่งยอดนะฮะมันก็จะแตกใบแล้วมันจะเข้าป่ามันขึ้นเขาหมด ชะนีต้องใส่ไว้อย่างนี้แหละครับ ถูกใจแนวทางตัวไหนบ้างครับเฮียยอด
ก็ใช้ตามตามขอบที่ที่อาจารย์แนะนำมาครับใช้
มันก็ดีหมดเนาะถูกใจทุกอย่าง <laughs> ปุ๋ยสามอย่าง
ปุ๋ยมันก็ประหยัดเงินไปด้วย
แล้วปุ๋ยแร่ด่างเนาะล้างดินล้างดินเนี่ยออกดอกง่ายเลย
ครับ
จนฝนวันตอนที่ฝนแฉะๆเนาะปลายฝนอ่ะ
น้ำหมักน้ำหมักก็ใช้ใช้ใช้ดีฮะน้ำหมัก
อืมใช้ดีสร้างดอกสร้างลูกสร้างอะไรได้ด้วย สมบูรณ์ เนี่ยที่ปลูกแซมไว้นะฮะ ก็เริ่มโตแต่ต้นเก่าจะตายก็ไม่ตายแล้วนะฮะ แต่ผมถ่ายวิดีโอที่ไรก็โทรศัพท์เข้าทั้งวันนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงครับเฮียยอดอยู่เฮียยอดชื่อจริงชื่ออะไรนะฮะ
ธนชาติครับ
นามสกุล
อัมพวัน
เออชื่อก็รวยแล้วครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับแล้วมีมีสองแปลงด้วยเนาะ
สามแปลงครับสามแปลง
โอ้โหเยี่ยมเลยหลายสิบไร่เลยอ่ะเศรษฐีเนี่ยเศรษฐีมาแอบตรงนี้เองครับขอบคุณครับ
ครับ